สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเก็บใบมะกรูด ทำอย่างไรให้เก็บได้เป็นเดือนนะครับ เราก็มาตัดใบที่ สวยงามที่ พอเห็นว่าเหมาะสมนะครับ แก่ก็ไม่แก่เกินนะครับ แล้วก็ตัดเอามาเสร็จเรียบร้อย เราก็มาตัดใบแยกออกจากกิ่งก้านมันนะครับ วิธีนี้มันเป็นการเก็บได้ รักษาเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะครับ เลือกแต่ใบสวยๆนะครับ ใบที่ไม่สวยเราก็เอาออก กิ่งเราก็ไม่ใช้นะครับ พอเราตัดกันได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ คัดสรรแต่ใบที่สวยงามนะครับ หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องพามาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างทีละใบทีละใบนะครับ เพื่อให้ใบมะกรูดของเราจะได้อยู่สดอยู่ได้นาน แล้วก็สะอาดปราศจาก แมลงทุกอย่างนะครับ หลังจากเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำให้ ในการสะเด็ดน้ำหน่อยนึงนะครับ ก็ สะเด็ดน้ำเนี่ยครับ พอได้เสร็จเรียบร้อย เราก็เอามาห่อกระดาษนะครับ นี่ครับเอาใบมะกรูดมาใส่กระดาษนะครับ เพื่อที่จะห่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็ห่อให้เรียบร้อย ปิดให้มิดนะครับ ปิดห่อเอาไว้ พับซ้ายพับขวา เพื่อ ที่จะเอาไปใส่ กุบ เพื่อนำไป นี่ครับใส่ในกุบให้เรียบร้อย ปิดฝาให้สนิทนะครับ พอปิดฝาสนิทเรียบร้อยนะครับ เราก็ เอาเข้ามาเก็บไว้ในตู้เย็นในช่องธรรมดานะครับ ใส่เอาไว้อยู่ได้เป็นเดือนเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม รับฟังและรับชมนะครับ ขอบคุณครับ